สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ W238 นะฮะคันนี้จัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ ไปดูงานกันทำอะไรบ้าง เดี๋ยวคันนี้จูนด้วยนะฮะ เป็น stage 2เลย มีระบบเปิดปิดวาล์วด้วยครับ คันนี้นะฮะ ก็เริ่มขึ้นหม้อนะฮะ เป็นชุดท่อ Euro Art Exhaust นะฮะ ต้นต้นแบบนั้นเป็นระบบวาล์วคู่นะครับ อันนี้งานเป็น CNC นะฮะ ดัดฟูนะครับคันนี้ ก็จะทำยันดาวไฟซิ่งฮะ มีข้ออ่อนพรีเมียม งานเป็น CNC นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะ ว่าคันนี้จะดังโหดแค่ไหนนะครับ ก็ W238 นะครับ เราจูนเสร็จแล้ว คันนี้มีชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ แล้วก็จูน ECU นะครับ แต่โจทย์ของคันนี้คือ ต้องแช่ได้ ต้องเหนียวเลยฮะ ต้องซัดยาวๆ ตึงๆ ได้ ไม่บ้าพลังข้างแรงม้าเยอะ เอาไม่พังนะ แต่ยกคันเร่งให้มีเสียงตดแบบหล่อๆนะครับ คันนี้ก็จัดให้นะฮะ คันนี้ก็จูนไว้แค่ 236 แรงม้านะฮะ ทนและเหนียวแน่นอนนะครับ ไร้ซึ่งปัญหาต่างๆ นานานะฮะ ใช้ยาวเพราะคันนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ ไม่ต้องการแบบบ้าพลังมากนะฮะ เจ้าของรถแบบเมียอยู่แล้วต้องการแบบเพิ่มพลังขึ้นและเหนียวแล้วก็เสียงท่อหล่อๆจบแล้วนะครับ สนใจนะครับเพื่อนๆที่ใช้ Mercedes-Benz นะฮะหรือจะ BM หรือจะ Mustang หรือจะทุกรุ่นเลยนะฮะ มาจูนท่อ เอ้ยมาติดตั้งท่อ Euro Art Exhaust หรือจะจูนที่เราได้เลยนะฮะ บอก step มาได้เลยว่าต้องการแค่ไหนนะฮะ บ้าพลังหรือว่าเอาเหนียวเหนียวทนทนๆแช่ยาวๆอึดๆจูนมากจูนน้อยสั่งเราได้ครับ เสิร์ฟให้ตามสั่งนะครับ สนใจ W238 นะฮะต้องการแบบนี้นะฮะหล่อๆแบบนี้มาอาร์ทอซิ่งเลยครับ จบทั้งท่อโอ้โห สับเกียร์นี่แบบหล่อจัดนะฮะยกคันเร่งนี้เสียงตดตุบตับตุบตับนะฮะ โอ้โหเสียงเป็นเกียร์นี่เรียกว่าหล่อมากฮะ ประมาณนี้ครับ อัตราเร่งนะครับ สนใจอย่าลืม อาร์ทซิ่งนะครับ W238 ครับ Euro Art Exhaust ECU Tuner ด้วยครับ ของเรา
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings.